โปรเดือดเดือนกันยายน
EQE 300 ซีดาน
หรือจะสู้ C 350 e AMG Dynamic
ในราคา 2,890,000 บาท รถยนต์แห่งโลกอนาคต ไฟฟ้าล้วนชาร์จแบตเต็ม วิ่งได้ตั้ง 500 กว่ากิโล แรงม้า 245 แรงม้าแน่
รถสุดหรูลูกคุณหนูติดแกรมต้องคันนี้ plug-in hybrid วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 120 กิโล ยังไม่รวมน้ำมันนะ
กระจังหน้า pattern เรืองแสงได้ด้วย ไฟ LED High Performance
กระจังหน้าแบบ Star Pattern มาพร้อมนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ไฟ digital light ส่องสว่างได้ไกลสูงสุด 650 เมตร
ล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ลายล้อขนาดเนี้ย ก็ตะโกนไปเลยสิคะ ว่าขับเบนซ์
ได้ล้อแม็ก 5 ก้านคู่ AMG แบบสปอร์ต
อะไรยังไง
ก็มีเฉพาะในชุดแต่งใน Edition ไงล่ะ
ดีไซน์ล้ำสมัยกว่าใคร ก็ต้องรถไฟฟ้าปะ
แต่คลาสสิกสุดหรูตลอดกาลต้องคันนี้
ภายในหรูหราตกแต่งสไตล์ Electric Art ดาวเบนซ์เต็มรถเลย
ว้าวเบาะแดง พวงมาลัยสปอร์ตแบบท้ายตัด อุ้ยมีสลูปด้วย
Star of Month เดือนกันยายน
ส่วนลดสูงสุด 400,000 บาท มีรถทดลองขับด้วยนะคะ
มา TTC Motor ถามหาเซลล์เบลๆนะคะ
เซลมุ้ยด้วยค่ะ
มาซื้อรถที่ TTC Motor กันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย